สวัสดีค่ะ นี่ก็เพิ่งตื่นนะ นี่ก็มาอัด ก็จะบอกว่าใช้ครีม ไป คือตอนแรกเป็นตอนตรงนี้เป็นสิวนะ ตอนนี้เหลือแต่รอย เป็นเวลาเป็นสิวอะ พอทาครีมไปสัก 2-3 วันมันก็หาย มันก็ ไม่เหลือต่อแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ก็คือจะมาให้ดูว่าคือหน้าใสขึ้นเยอะมาก คือเมื่อก่อนอะเป็นสิวเต็มเลยค่ะ ก็ รอยก็เยอะ เนี่ยมันดีขึ้นเยอะมากเลย ก็อยากเลยนะคะ ใครสนใจก็ ชุดละ 500 บาทนะจ๊ะ มีสบู่ตัวหนึ่ง มีเซรั่ม แล้วก็มีคอลลาเจน เซรั่มคอลลาเจนนะ มีเซรั่มตัวหนึ่ง แล้วก็เซรั่มคอลลาเจนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ครีมโสม ครีมสาหร่าย ครีมกันแดด แล้วก็ สบู่นี้จะเป็นสบู่วิตามินซีจ้ะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย